สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่หมอ Madamphat นะคะ วันนี้แม่หมอจะมาแรนดอมในหัวข้อ ผลบุญที่คุณสั่งสมไว้กำลังจะดึงดูดสิ่งใดเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ผลบุญที่คุณที่ผ่านมาดูคลิปนี้ทำไว้ กำลังจะดึงดูดอะไรเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และพี่ไพ่ดึงพลังงานของคนที่ตรงกับพี่ไพ่ ให้เขามาเจอคลิปนี้ คนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพลังงานนี้ ขอให้เขาไม่เจอคลิปนี้นะคะ ผลบุญที่คนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ที่คุณได้ทำไว้นะคะ ที่คุณได้สะสมไว้ทำไว้ ผลบุญนี้จะดึงดูดสิ่งใดเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยบอกทีนะคะ คนที่ผ่านมาดูคลิปนี้ ผลบุญที่คุณสะสมไว้ โอ้โห ผลบุญที่คุณสะสมไว้ พลังงานบุญเต็มมาก ไม่บอกว่า แล้วคุณก็เป็นคนที่ชอบสะสมบุญจริง ๆ ด้วยนะคะ เพราะว่าราชินีเหรียญเป็นคนที่ชอบทำบุญ เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่น จิตใจดีมีเมตตานะ ก็คือแม่หมอว่าผลบุญส่งถึงแล้วจริงๆอ่ะ แล้วก็พลังงานบุญคุณแบบ เต็มเปี่ยมเลยอ่ะที่คุณจะได้รับสิ่งดีๆนะ ความมั่งคั่งความร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์ ราชินีถือเหรียญคือ การที่จะมีชีวิตที่มีความอยู่ดีกินดีมีความสุขอ่ะพรั่งพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างนะเป็นราชินีเหรียญอ่ะ คือแบบพลังงานดีเวอร์จริงๆอ่ะนะคะ คือดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวยเข้ามา ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคุณจะมีชีวิตที่มีความสุขเป็นผู้หญิงที่สวยได้รวยมาก ถ้าเป็นผู้ชายเหมือนกันสลับพลังงานก็ได้เลยนะ คุณจะอยู่ดีกินดีเหมือนกันนะ แล้วในบางคนนะไม่ใช่อยู่ดีกินดีนะ จะดึงดูดคู่ความสัมพันธ์ที่ดีเข้ามานะแม่หมอว่านะ ถ้าผู้ชายก็จะได้ผู้หญิงที่เลอค่าเปรตเกรดพรีเมียมเข้ามาในชีวิต ถ้าผู้หญิงก็จะได้ เศรษฐีมีเงินเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ สายเปย์นะคะ ขอขยายนะ คือ บุญที่คุณสะสมมาคุณได้แน่นอนนะเพราะว่าเนี่ยคุณเป็นคนที่สะสมบุญมาเยอะเยอะมากแม่หมอว่าเยอะมากจริงๆนะคะ แล้วก็บุญถึงพร้อมแล้วที่จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาดึงดูดคู่ ดึงดูดเงินทอง ดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวยก้าวหน้าทุกอย่างเลยอะก้าวหน้าธุรกิจการงานก้าวหน้ามั่นคงนะสร้างงานสร้างเงินเป็นกอบเป็นกำให้คุณอะนะคะ โอเค ดึงดูดอะไรเข้ามาอีก ความสุขอะดึงดูดความสุขความร่ำรวยกินดีอยู่ดีชีวิตที่มีอิสระทางด้านการเงินนะเห็นไหมคะ7 เหรียญคุณรอคอยมาจริงๆอ่ะแม่หมอว่าคือเป็นการที่สะสมบุญมาจริงๆอ่ะนะคะ คุณทำมาตลอดคุณทำมาไม่เคยขาดอ่ะแล้วก็แม่หมอว่าไม่ได้รอคอยผลบุญนะคุณทำด้วยความสุขคุณทำด้วยความสบายใจทำแบบทำแล้วมันมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยคุณอิ่มเอมในหัวใจอ่ะและความบุญเนี้ยค่อยๆสร้างค่อยๆสะสมมาอะไรอย่างเงี้ยและมันเรียกว่าอะไรอ่ะมัน มันเต็มเปี่ยมอ่ะมันเต็มเปี่ยมอ่ะเต็มเปี่ยมคุ้มค่าการรอคอยอ่ะคุณทำมานานแล้วแหละ7เหรียญ7เหรียญนี่ไม่ใช่เพิ่งจะทำแม่หมอว่าเกือบครึ่งชีวิตของคุณนะที่คุณเป็นคนสะสมบุญมานะชอบเข้าวัดทำบุญชอบช่วยเหลือผู้คนน้องสัตว์น้องแมวน้องหมาสัตว์พิการคนที่ด้อยโอกาสอะไรเงี้ยคุณสะสมมานานนะเพราะ7เหรียญนี่คือต้องนานมากอ่ะที่คุณสะสมมาบุญเต็มแล้วจริงๆอ่ะคุณจะได้รับความมั่งคั่งร่ำรวยและรวยจริงๆนะไม่ใช่รวยธรรมดานะถ้าเป็นผู้หญิงคุณก็จะนั่งเก็บเกี่ยวเงินอ่ะเก็บเกี่ยวเงินทองเก็บเกี่ยวทรัพย์สินอ่ะคุณจะมีชีวิตที่สุขสบายอ่ะผู้ชายก็เหมือนกันนะคะสลับพลังงานได้เลยอ่ะ พลังงานบุญถึงพร้อมที่คุณจะแบบมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ แม่หมอว่าไม่ได้ทำมานานมากอ่ะคุณสะสมมานานมากจริงๆเห็นไหมความมั่งคั่งร่ำรวยมาถึงพร้อมแล้วจริงๆคุณจะได้รับแล้วจริงๆอ่ะนะคะความมั่งคั่งความร่ำรวยคุณอ่ะกำลังจะดึงดูดมาแบบ เนี่ยตั้งแต่เดือนกรกฎานี่แหละ Chariot แม่หมอว่าคุณมันจะชัดเจนขึ้นอ่ะคุณจะได้รับสิ่งดีๆนะทางด้านการเงินโอกาสใหม่ๆโอกาสดีๆทางด้านการเงินบางคนอาจธุรกิจก้าวหน้ารุ่งเรืองก็ได้นะคะบางคนอาจจะค้าขายดีมีกำไรนะการงานก้าวหน้ารุ่งเรืองบางคน ก็จะมีคนเข้ามา support ดูแลนะแม่หมอว่ากรกฎาในบางคนคุณจะได้เจอคนทางไกลจะได้เจอคู่นะแม่หมอว่าคุณจะได้เจอคู่เข้ามาในเดือนกรกฎาคม Chariot นะคือเด่นชัดเดือนกรกฎานะแม่หมอว่านะ เนี่ยคุณจะได้รับทั้งเงินได้รับทั้งข่าวดีทางด้านการเงินและก็มีคนเข้ามาในชีวิตของคุณกำลังมีคนเดินทางมาหาคุณนะแม่หมอว่า Chariot คุณประสบความสำเร็จทุกอย่างอ่ะคุณดึงดูดความสำเร็จดึงดูดความมั่งคั่งดึงดูดชัยชนะดึงดูดกัลยาณมิตรที่ดีดึงดูดคู่ค้าที่ดี ดึงดูดผู้คนดีๆเข้ามาในชีวิตอ่ะนะคะไม่ใช่คู่รักอย่างเดียวนะ อะไรอีก เป็นพลังงานที่ดีมากเลยอ่ะในบางคนกรกฎาจะได้เจอคู่คุณดึงดูดทางโลกทุกอย่าง ทางโลกทุกอย่างคุณจะดึงดูดเข้ามาทุกอย่างเลเวลการเงินการงานความรักที่ดีคุณจะมีพร้อมทุกอย่างในทางโลกอ่ะนะคะทั้งโลกทั้งทางโลกทางธรรมนะแม่บอกว่าทางธรรมคุณก็มีพร้อมทุกอย่างคุณสะสมมานานแล้วและทางโลกคุณก็จะได้ทุกอย่างที่คุณปรารถนาการเงิน การงานความรักคู่ครองคุณจะได้ทุกอย่างในทางโลกที่คุณปรารถนาจะเกิดขึ้นจริงตั้งแต่เดือนกรกฎานี้เด่นชัดมากๆที่คุณจะได้เจอนะคะได้เจอคู่ด้วยแม่หมอว่านะกำลังแบบคุณจะได้เจอคนคนนี้ เข้ามาเป็นความสุขเข้ามาเป็นความมั่นคงให้คุณนะ อะไรอีกคะ หลีกหนีไม่พ้นเห็นไหมคะชีวิตคุณนะถ้าเป็นการงานนะคือก้าวหน้ารุ่งเรืองเป็นเจ้าคนนายคนได้อะแม่หมอว่านะบางคนได้เป็นเจ้าคนนายคนบางคนสอบข้าราชการได้สอบขั้นสูงๆได้อะไรเงี้ยเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งบางคนอ่ะมั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์อ่ะคุณจะมีชีวิตที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมั่นคงมากๆอ่ะมั่นคงแบบ บุญคุณอ่ะบุญคุณทำถึงแล้วจริงๆอ่ะคุณจะมีฐานะที่มั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์ถ้าใครที่รอคู่อยู่คุณจะได้คู่ที่ดีมากเลยอ่ะแม่หมอว่า Emperor อ่ะคือคู่ที่ มีธุรกิจเป็นมีคู่ที่เป็นเขาเรียกว่ามหาเศรษฐีอ่ะเป็นเศรษฐีจริงๆนะเขามีเงินมีทุกอย่างมีทรัพย์สินเงินทองอ่ะ คือแบบว่ามีชีวิตที่แบบเขาเรียกอะไรมั่นคงมากๆอ่ะทั้งการงานทั้งการงานทั้งชีวิตคู่อ่ะคุณจะได้เจอคนที่ ถ้าเป็นคนไทยอ่ะมียศสูงๆทหารตำรวจเป็นข้าราชการชั้นสูงๆขั้นใหญ่โตอะไรเงี้ยถ้าเป็นชาวต่างชาติก็ได้ Emperor อะไรเงี้ยเป็นชาวต่างชาติก็ 80% นะแม่หมอว่าเป็นชาวต่างชาติเป็นคนไทยก็ได้นะแต่ว่าเป็นทหารตำรวจที่มียศสูงๆอะไรเงี้ยนายพลนายพันอะไรอย่างเงี้ยได้อ่ะคุณจะมีชีวิตที่ดีมากอ่ะพลังงานบุญทำถึงแล้วจริงๆนะคะถึงพร้อมแล้วจริงๆที่คุณจะมีความมั่งคั่งร่ำรวยอ่ะได้เจอคู่ที่ดีอ่ะ รุ่งเรืองทุกทิศทุกทางอ่ะอะไรอีกคะผู้ชายก็เหมือนกันคุณจะได้นารีอุปถัมภ์นะคะเข้ามาค้ำจุนอ่ะ ทั้งผู้หญิงผู้ชายที่มาเจอคลิปนี้โอ้โห โอ้โห ชีวิตคุณน่ะดีเลิศประเสริฐศรีดีที่สุดสเต็งอ่ะ มั่งคั่งร่ำรวยยาวนานไปตลอดชีวิตแหละแม่หมอว่าเพราะ Strength นี่คือ infinity ไม่มีที่สิ้นสุดการเงินเข้ามาไม่มีที่สิ้นสุดคุณจะได้เจอคู่ที่ถ้าเป็นผู้ชายอ่ะคู่ที่เป็นนารีอุปถัมภ์คุณอ่ะเข้ามา support ดูแลคุณอ่ะเกื้อหนุนเกื้อกูลคุณรุ่งเรืองก้าวหน้าไปด้วยกันนะแล้วผู้หญิงคนนี้จะรักคุณมากให้เกียรติคุณมากอะนะคะแล้วก็ถ้าผู้หญิงคุณจะได้ผู้ชายที่มีอำนาจมีบารมีนะมาศิโรราบให้คุณอะมารักคุณมาให้เกียรติคุณมา support คุณเทิดทูนคุณอะเป็นความรักที่ยาวนานคุณอะบางคนอะยังโสดนานนะแม่หมอว่ามีคู่ช้าคุณอะคิดว่าคุณมีคู่ช้าอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มีคู่ช้านะคู่ที่ต้องมีศีลเสมอกันเท่านั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากและจักรวาลถึงส่งมาให้คุณเห็นไหม Strength อะ ต้องเป็นคู่บุญคู่บารมีนะคู่ที่มีความแตกต่างกันอะไรเงี้ยอายุสีผิวต่างชาติวัฒนธรรมได้หมดเลยอะนะคะแม่หมอว่าแล้วก็คนนี้เข้ามา อยู่กันไปยาวเลยเหมือนคู่ชีวิตคุณจริงๆอะนะคะถ้าคุณก็จะรวยยาวไปตลอดชีวิตแล้วคุณจะรักษาทรัพย์สินได้นะตัวคุณอะคุณมีวาสนาที่จะรักษาทรัพย์สินได้ไปยาวนานเนาะคุณจะมีชีวิตที่ดีคุณจะมีคู่ที่ดีจริงๆสเต็งเนี่ยคือแข็งแรงคู่ที่แข็งแรงคู่ที่มั่นคงคู่ที่รักกันไปยาวนานจนแก่จนเฒ่าเลยอะแม่หมอว่านะคุณจะมีชีวิตที่ดีมากๆอ่ะมั่นคงทางด้านการเงินและก็รวยยาวไปตลอดชีวิตคู่ครองที่อยู่และมีความสุขคู่บุญคู่บารมีอยู่ก็ด้วยกันไปตลอดชีวิตความมั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์ทางโลกคุณจะได้ทุกอย่างที่คุณปรารถนาการเงินการงานความรักความมั่นคงความมั่งคั่งความร่ำรวยไพ่ได้สำรับ โอเค10 เหรียญคือที่สุดของที่สุดแล้วแหละคุณจะดึงดูดคู่เข้ามาคุณจะดึงดูดความสุขเข้ามาแน่นอนนะชีวิตของคุณแม่หมอว่านะคุณ จะมั่งคั่งร่ำรวยอ่ะรวยแบบเป็นเศรษฐีได้เลยจริงๆนะไพ่ชุดนี้สำหรับเนี้ยเนี่ยคุณจะรวยเป็นเศรษฐีจริงๆอ่ะนะคะเนี่ยพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์พรจากเทพเทวดานางฟ้าคุณจะได้รับความยุติธรรมในชีวิต คุณได้รับทุกอย่างที่คุณปรารถนานะทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างคุณมีโอกาสแต่งงานจดทะเบียนสมรสเป็นคู่รักที่ ศีลเสมอกันเป็นคู่ชีวิตที่เขาเรียกอะไรอ่ะมีความซื่อสัตย์ต่อกันนะคะทั้งผู้หญิงผู้ชายอ่ะคุณจะมีความรักที่ดีความรักที่ซื่อสัตย์ ตรงไปตรงมาจริงใจอ่ะและเป็น10เหรียญอ่ะเข้ามาทำให้คุณมีชีวิตที่ดีชีวิตที่คุณมีความสุขอ่ะนะคะกินอิ่มนอนอุ่นสุขกายสบายใจแน่นอนนะจัดเม้นข่าวดีกำลังมาถึงคุณกรกฎาคมนี้เป็นต้นไปนะการเงินคุณจะดีขึ้นบางคนได้เจอคู่ได้แต่งงานจดทะเบียนสมรสได้เลยไพ่เนี้ยสองใบเนี้ยเป็นข่าวดีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลมา confirm ด้วยตัวเองนะคะคุณจะได้รับความยุติธรรมในชีวิต คุณจะมีความสุขจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรให้คุณมาเจอคู่ที่ดีเจอความมั่งคั่งร่ำรวยคุณจะรวยเป็นระดับเศรษฐีจริงๆนะคะเนี่ยเห็นจริงๆเห็นไหม10เหรียญแล้วก็ ราชินีเหรียญแล้วก็ Emperor แล้วก็ Strength คุณจะ มีดวงเป็นเศรษฐีมีเงินจริงๆนะคุณจะได้คู่ครองที่ดีมากเลยนะคะแม่หมอว่านะเป็นพลังงานที่ดีคุณจะดึงดูดคู่ดึงดูดความสำเร็จดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวยรับเอาไปได้เลยนะคะนี่คือพลังงานของคุณโชคดีนะคะ